ไปห้องหาผ้าหาหยังมาเช็ดซะก่อนเด้อ
ไปหาผ้าตัวเอง ไปหาผ้าเพื่อเช็ดซุปน้ำซุปน้ำซุปน้ำหาผ้ามาเช็ดซุปน้ำ
ที่ว่าไป มองขึ้นศาลาเฮาก็คือบ่เฮ็ดอัน ทางสำหรับคนพิการเนี่ยเนาะจะอยู่ล้อขึ้นง่ายเนาะ
มันบ่มีคนพิการมานี่แหล้ว
บ่อาศัยอยู่ล้อขึ้นง่าย บ่ได้แม่นว่าเฮ็ดให้คนพิการเด้อบ่ อาศัยว่าคนอยู่ล้อขึ้นไปถึงศาลาเลย
บาดลงสิลงจังได
บ้านนะวัดภาษารัฐเฮ็ด
โอ้มันต้อง
ได้เฮ็ดเบิดแล้ววัดภาษารัฐ
เอาลงไว้พื้นก่อนไหลลงไว้พื้นแล้ว
วัดภาษารัฐได้ทำทุกอย่างนะ ห้องน้ำคนพิการ สร้างเลย
ก็นะเฮาคนหันคนนี้ไปมันอยู่ล้อขึ้น
ภาษารัฐ
นิมนต์หลวงพ่อ เอาขึ้นที่ร้านเอาไปสมปูนเอาเด้อ
ครับ
เอาให้ได้ก่อน
ไหลไปที่พี่แล้วครับ เอาไส้อันนั้นน่ะเด้อไส้ได้เทื่องน่ะเด้อ
ฮะ
ไส้สีเขาหอนหน่อยนะหั่นน่ะมาหลด
ขอไปแต่ปีกายยังบ่ได้ยังก็ได้ อนุมัติวัดประสารัฐ
กายใส่เลย
ได้เลยบ่
เป๊ะเป๊ะพอดีเลย ตอนนี้ คุณอาทั้งเทิงบ่สีดแล้วมาก่อน <laughs> สีดหัว เอา โตใจหมดเลย
ไม่อย่างยังสิเสร็จตอนนี้แล้วนี่นะ คือแห้งเหรอวะ
แห้งแล้ว จังออกใหญ่ใหญ่มังมุมจังออกอะ ยักเย้ย กาวรถพอดี ได้
ขณะนี้มหาเณรกำลังทำความสะอาดพระพุทธรูป อาจารย์ก็บอกพระ บรรยายพ่ออาจารย์ บรรยายที่หลัง
บ่ถนัดบรรยายว่าไง
ขณะนี้พระมหาเณร
คือว่าแต่แล้ว
ไปเว้าอีนี้บ่เป็น
เนี่ย
พระพุทธรูป
แซ่บแค้ว
กินเขียวเบิด
เสร็จเสร็จ
เอาที่ผนังอยู่
เอานี่เลยอันนี้แหละพอดี
จะมีหม่องก่อน
มันจะงั้น
เข้าไปทำความสะอาด
ทำความสะอาดง่าย
โอเคสั
เสร็จอีกรอบนึงพี่พอิน
สิได้ทำอยู่บ่บุ